วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการทำสมาธินะครับ การนั่งเข้า ลูกเปตองโดยใช้คานต่างระดับนะครับคานต่างระดับที่นักเรียนเห็นนะครับ จะมีส่วนสูงจากพื้น 30 เซนติเมตร นะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนเนี่ยนะครับสามารถเข้าโดยวิธีการนั่งเข้าทำให้ เส้นทางในการตกของลูกเนี่ยมันตรง นั่นคือประโยชน์ของคานใช่ไหมครับ ส่วนสมาธิที่ต้องทำเนี่ยคือว่ากีฬาเปตองเนี่ยมันต้องใช้สมาธิในการเล่นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครูถึงต้องเอาเรื่องการนั่งสมาธิมาจับตรงนี้นะครับตอนนี้มาดูวิธีการก่อนที่มานั่งเข้านะครับ นักเรียนดูนะครับ วิธีการจับลูกเปตองนักเรียนจับตามครูนกเลยนะ จะมีการวิธีจับแบบ2แบบคือแบบ4นิ้วนะครับ4นิ้ว โดยใช้นิ้วโป้เนี่ยนะครับ ไม่สัมผัสลูกเปตองนะส่วนอีกแบบนึงคือการจับแบบ5นิ้วนะครับ จับแบบ5นิ้วแบบนี้ ทำไมถึงจับ5นิ้วหนึ่ง ผู้เล่นนั้นมี ขนาดมือที่เล็กลูกเปตองใหญ่ใช่ไหมครับเราเลยจับ5นิ้วแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีถ้าเกิดนักเรียนคนไหนนะครับ สามารถจับลูกเปตองโดยใช้4นิ้วสัมผัสปลายนิ้วเนี่ยสัมผัสปลายลูกได้ จะทำให้ลูกเปตองนั้นบังคับทิศทางได้ง่ายนะครับตอนนี้